ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2568 กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง YouTube ของเรา ก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นวัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ทางช่องก็บริการจัดส่งทั่วประเทศ แต่ถ้ามันไกลกันหน้าเจียด ทางผู้ซื้อก็ต้อง ช่วยค่าน้ำมันผู้ขายนะครับพี่น้องครับ หรือตามแต่ตกลงกันได้ระหว่าง2ฝ่ายนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 0652076884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด วัวที่เห็นยืนอยู่ตรงหน้า วิดีโอนี้ถ้ามีตำหนิรูปพรรณสันฐานตรงไหนผมจะบอกจะกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยครับ ที่ทางคอกไม่ถือเป็นตำหนิก็มีหน้าด่างหางดอกนมติ่งหางหยิกหางงอเชือกกินดัง หน่อยแล้วก็ หูแหว่งหน่อยเขาไม่เท่ากันเล็บไม่สวยประมาณนี้ทางคอกจะไม่ถือเป็นตำหนินะครับที่ทางคอกถือเป็นตำหนิก็มี ลิ้นขาดตาบอด ขาหักขาถอนขาถก กระดูกซี่โครงสุดแล้วก็มดลูกทะลักอันนี้ทางคอกจะถือเป็นตำหนิให้เข้าใจตามนี้นะครับทีนี้ผมขออนุญาต ใช้ภาษาอีสานท้องถิ่นถ้าท่านใดฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความ ก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จากเบอร์โทรที่ผมให้ไปนะครับพี่น้องครับในภาษาอีสานถ้าฟังไม่รู้เรื่องนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับพี่น้องครับอ่ะบัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่งเป็นชุดบามันลูกผสมสวยๆครับประกอบด้วยตัวเมีย3ตัวตัวผู้1ตัวรุ่นอายุ6เดือนบวกขึ้นไปหา40 เดือนด้วยครับพี่น้องครับ วัยหย่านมเหรอครับพี่น้องครับนี่ครับเอาไปเลี้ยง ได้สบายเลยครับ นี่ครับ4ตัวในราคา 26,000 บาทครับพี่น้องครับ 26,000 บาทเฉลี่ยเราก็ถือตัวละ 6,500 นี่ขายอะไรเนี่ยขายเบียดเนี่ยสวยๆครับนี่ครับตัวนี้เนื้อเกินครับพี่น้องครับตัวผู้นี่ตัวผู้สีขาวด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีตัวเมีย3ตัวครับตัวเมียเป็นวัวบัวทั้งหมดน้ำลึงดีหนังดีทั้ง3ตัวครับ เกิดจากแม่ที่สูง140บวกขึ้นทุกตัวครับพี่น้องครับงัวนี่ครับเพราะว่าแม่เอาเข้าลงขุนเขาเรียกว่าขุนโค้งใหญ่ครับพี่น้องครับขุนโค้งใหญ่ นี่ครับเดี๋ยวลูกสวยๆครับพี่น้องครับ 26,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ เอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับหนังหนาๆทุกตัวครับพี่น้องครับ เป็นวัวบด ทั้ง3แม่ ส่วน ตัวสีขาวนั่นก็ ถ้าปกติว่าสีขาวเนี่ยเป็นพอคุ้มคอคุ้มฝูงเลยครับห่างดี ห่างดีเราหนอกตั้งๆครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกผสมบามันไทยไงครับพี่น้องครับ 26,000 บาทย้ำนะครับพี่น้องครับ เมืองชัดๆครับพี่น้อง ขอขายยกกันด้วยครับพี่น้องครับจะสแยครับแยกมันจะเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับ ถึงกระแสวัวจะกลับมาขึ้นราคา แต่ว่าทางช่องเฮาก็ดันขายราคาเดิมครับพี่น้องครับ ขายราคาเดิมแบ่งปันพี่น้อง นาซื้อเจ็บครับพี่น้องครับช่วงนี้นาซื้อเจ็บ อย่าไปซื้อย่ำมันแพงผมแนะนำซื้อย่ำนี่แหละย่ำมันถืออยู่นี่ครับพี่น้องครับผ่านไปครับ ชุดสวยๆครับลูกผสมบามันบันนี้มังชุดที่สองครับ เป็นชุด วัวสาวผสมแล้วทั้งสองตัว ผมให้เป็นรุ่นทองนะครับพี่น้องครับเป็นอย่างยังให้รุ่นทองเพราะว่าผมไม่ได้ตรวจทองครับพี่น้องครับเป็นวัวสาว อันนี้ ก็จะเป็น ถ้าบ้านผมก็เรียกว่าไทยกายไทยกลางบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้องครับบ่ฉี่แก่นมันไหนครับเป็นไทยกายหรอครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวนะครับผสมแล้วทั้งสองตัวผสมพอ เขาเอิ้นพอไทยไงบามันครับผสมแล้วรุ่นทอง ซื้อสองท่านอาจสีได้ ซี่ก็ได้เอาไปลุ้นเอาขายยกนะครับ ในราคา เอาไป 16,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับ 16,000 บาท ก็เฉลี่ยแล้วก็ขายยก ถึงตัวละ 8,000 บาทแล้วครับพี่น้องครับ ค่าได้ค่าว่าผสมแล้วครับพี่น้องครับอันนี้ วัวโบดครบเครื่องนะครับ งัวกับบ่สูงหลายนะครับพี่น้องครับ วัวไม่ได้สูงหลายสูง120 125ประมาณนี้ครับพี่น้องครับอย่าสิคิดว่าสูง130 140ครับพี่น้องครับ ฟังผมบอกตามครับพี่น้องครับแต่ว่าวัวได้ความสดวัวได้ความสดหรอได้ทับแล้วครับพี่น้องครับ 16,000 บาทส่งมาบ้านหอดซองนะครับ คิดง่ายๆซ้ำซื้อแม่ลูกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าแม่ลูกนี่บ่ได้ทับเด้แต่ว่านี่ได้ทับอันนี้ก็สิออกลูกผสมเล่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผูกลามได้ครับพี่น้องครับ หรือท่านจะ ยกทั้งสองชุดก็ได้ครับ ถ้ายกทั้งสองชุดนี่ ผมลด ลงให้ 3,000 บาทครับพี่น้องครับพี่น้องก็ลองบอกลบคูณหารมั้งครับลดลงให้ 3,000 บาท ชุดนั้นก็ 26,000 ชุดนี้ 18,000ก็ลองลดมั้งครับพี่น้องครับลดทุกตัวอยู่นี่ยกเหมือนลด 3,000 บาทครับลดไปให้ในตัวเลยครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ยกเหมือนก็ขายได้ราคานี้นะครับพี่น้องครับ เมืองชัดๆนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านอยากได้ถือลงกว่านี้ผมแนะนำให้เดินทางมารับเองที่หน้าคอกครับพี่น้องครับเฮากับมีราคาแบ่งปันให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับพี่น้องที่ ต้องการงัวไปเลี้ยง ทุนทรัพย์ยังหน่อย ก็ลองพิจารณามั้งครับพี่น้องครับ ก็เลี้ยงไปขายอิงเนื้อไปด้วยครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ